การจบท้ายประโยคอย่างสุภาพ01การจบท้ายประโยคด้วยคำนาม คำนาม des คำนี้ออกเสียงว่า des ไม่ได้ออกเสียงว่า dead dead แปลว่าตายในภาษาอังกฤษนะคะ จบท้ายประโยคไม่ตายค่ะ เพราะฉะนั้นเราจะไม่ออกเสียงว่า dead แต่จะออกเสียงว่า des หลายคนอาจสงสัย เอ๊ะ คำนามคืออะไร คำนามก็คือคำที่ใช้เรียกแทน คน สัตว์ สิ่งของ หรือสถานที่ หรืออาจจะเป็นคำเรียกชื่อแทนก็ได้ค่ะ เช่น ยามาดะซัง ทานากะซัง อุซากิ คุมะ บุตะ อินุ 郵便局 公園 และวิธีการจบท้ายประโยคด้วยคำนามล่ะ ทำยังไง การจบท้ายในประโยคภาษาญี่ปุ่น แบ่งออกเป็น2ชนิด คือบอกเล่าและปฏิเสธ ซึ่งก็แบ่งออกเป็นปัจจุบันและอดีตอีกด้วยค่ะ การลงท้ายด้วยประโยคบอกเล่าในสภาพของปัจจุบัน เราจะลงท้ายด้วย des บอกเล่าในเรื่องราวของอดีต เราจะลงท้ายด้วย deshita ปฏิเสธในกาลเวลาของปัจจุบัน เราจะลงท้ายด้วยではありませんหรือจะありませんถ้าเป็นการปฏิเสธในอดีต เราก็จะใช้ではありませんでしたหรือจะありませんでしたตัวอย่างของประโยคในวันนี้นะคะ เราก็จะใช้คำศัพท์ที่เป็นรูปที่อยู่ทางด้านซ้าย คำว่าอะไรคะ คุณครู คุณครูภาษาญี่ปุ่นก็คือ เซนเซ เซนเซ ถ้าบอกเล่าปัจจุบันก็จะได้ว่า เซนเซเดส เซนเซเดส แปลว่า เป็นคุณครูหรือคุณครู ถ้าบอกเล่าในอดีต ก็จะเป็น เซนเซเดชิตะ เซนเซเดชิตะ แปลว่าเคยเป็นคุณครู ปฏิเสธของปัจจุบันก็จะเป็น先生ではありません先生ではありませんไม่ได้เป็นคุณครู ปฏิเสธในอดีต先生ではありませんでした先生ではありませんでしたไม่เคยเป็นครูค่ะ練習しましょうคุณหมอในภาษาญี่ปุ่นคืออิชะอิชะถ้านำคำว่าคุณหมอมาจบท้ายประโยค จะได้ว่า医者です医者でした医者ではありません医者ではありませんでしたนักเรียนในภาษาญี่ปุ่นคือ学生学生学生です学生でした学生ではありません学生ではありませんでしたโรงเรียนในภาษาญี่ปุ่นคือ学校学校学校です学校でした学校ではありません学校ではありませんでしたธนาคารในภาษาญี่ปุ่นคือ銀行銀行銀行です銀行でした銀行ではありません銀行ではありませんでしたนักวิจัยในภาษาญี่ปุ่นคือ研究者研究者研究者です研究者でした研究者ではありません研究者ではありませんでした。